ก
จะออกบุญไปแม่
ออก
จะออกบุญออกท่านนะเพิ่นไปแม่
เป็นยังคะลูกว่าไงคะ
เวลาออกไล่น้ำนั่นน่ะแม่เขาต้องบอก สื่อ
บอกคือสามีเขานำบอก
<laughs> จ้า
โอ้ย จ้า แม่ท่านมีสามีแม่ลูกหนูมีแล้วหนูก็บ่เอาซื้อสามีแม่ลูก
น้องเคยจะติแม่
เอาน้องเคยลงแม่ลูก
เอาไว้เล่าบุญชะเก่าซื้อแย่ตูละเนาะจะไปว่าเอาซื้อทันตั้งใดแม่
เอาเขาได้เป็นต่อไปเป็นอันหัวหน้าครอบครัว
มูลหนูท่านได้เป็นเฮียนเป็นซาน
เป็นเงี้ยจานต่อไปเขาได้ลูกครอบครัวแล้วเขาต้องเอาซื้อเขาได้ลูก บสามีเขาน่ะ
<laughs> แม่จะมาเอาชื่อหนูไม่ได้
เอาซื้อออกนามกว่าเรานั้นละลูก
เจ้าน่ะเป็นเฮียนเป็นซ่านแม่จะต้องเอาซื้อพี่อายออกหน้าได้แม่
ปัญญา
แม่พูดไปพูดมาแล้วหนูอยากทำธุรกิจฟาร์มหอยเหมือนแม่จังเลยอ่ะแม่หนูอยากขายหอยเหมือนแม่อ่ะแม่
ขายหอยเหรอ
ธุรกิจแม่ล่ำซำมากเลยดูสิแม่ ฟาร์มหอยแม่น่ะ
เห็นไหมล่ะ ลงเก็บไข่หอยนะ
แม่เก็บหอยขายทุกวันเลยแม่หนูอยากขายหอยเหมือนแม่จังเลยค่ะ
ทำสิลูก หอยหนูนะหอยเน่าไหมลูก หนูอย่าไปทำหอยเน่าขายนะ
แม่หอยหนูยังหอยสดๆอยู่เลยค่ะแม่หอยสดมากเลยค่ะแม่
เอาหอยเน่าไปขายนะลูก
เปิดออกมาแดงใจวายเลยค่ะ
หอยหนูสีอะไรลูก หอยพันธุ์ไหนลูก
ชมพูอมกรมธาตุค่ะแม่
ยาสีทำไมเป็นสีคราม หอยหนูสีครามค่ะก็บอกไป
<laughs>
ธัญญาเอากล่องโฟมมาให้หน่อย
กองโฟมที่ไหนคะแม่
กล่องโฟมอยู่ข้างบนนะเพราะว่ากล่องนั้นมันไข่มันได้เยอะแล้ว
โอเค